เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับ เพิ่งเข้ามาสู่กลางเกมนะครับโจห้าวนะครับกับเจ้าสมุย
ต่อหกครับ
ฝั่งนี้เป็นเจ้าปอนสวนเบนนะครับ
เปิดหัวครับ
ต่อสองหนึ่งนะครับ
ดีมากเลยครับลูกนี้ครับโมงดีครับลูกนี้
ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาใหม่ทั้งสามท่านนะครับเราอยู่ที่เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ อยู่กันที่สนามพุทธสนามเพชรเกษมหกสิบแปด โจเสิร์ฟมาเจ้าปอนเปิดหนึ่งเอายกเจ้าปอนปักเข้าให้เรียบร้อย นี่ครับเสียงดังฟังชัดก็เจนางสวนเบนแล้วครับ
มงยังไงก็ไม่ลงตัวห้าครับพออยู่ฝั่งนี้มงลงแล้วครับ ต่ออยู่ที่ห้าต่อหกครับ
ห้าต่อหกนะครับเอาเปิด เอายก เอาโมงมา
โอ้ยติดแปรครับสมุยครับทันทันทัน
อยู่ที่เจ้าโจเอายกล้น
ล้นนะครับ
ยกล้นปักเข้าให้เรียบร้อย
โอ้โหครับ หัวหัวปลาดุกครับลูกนี้โอ้หัวเกี่ยวลงแล้วครับหัวครับลูกเมื่อกี้ครับ หกแล้วครับ หกแล้วครับ หกต่อหกก็สกอร์ครับ
หกต่อหกนะครับ
เปิด
เอายกเข้ามาเจ้าโจห้าวโมงมาเจ้าปอนเปิด
ขาขวา
เอายกเอายกล้นโอ้โหยกล้นเสียหายหรือเปล่าเจ้าโจห้าวหยอด ยังอยู่เจ้าปอนว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย
อยู่ครับลูกนี้ครับ อือหือไปแล้วครับสกอร์ครับเจ็ดต่อหกแล้วครับฝั่งนี้ครับ ฝั่งโน้นได้หกเปลี่ยนข้างนะครับฝั่งนี้ ได้ศูนย์นะครับตอนนี้ เจ็ดแต้มเข้าไปแล้วครับฝั่งเจ้าบอลนะครับ ห้าวไม่ออกนะครับ ห้าวไม่ออกนะครับตัวห้าวครับตอนนี้ เจ็ดต่อหกครับ
เจ็ดต่อหก
บอลเปิดผ่ากลางไหมครับ
เปิด
ซ้ายโอ้ครับห่างนะครับนี่ห่างนะครับนี่
ปักเขาให้
เอาเรียบร้อยครับตรงนี้ครับ
ยังอยู่นะครับเจ้าปอนยกเข้าไปเจ้าปอนมงไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
สิครับ แตกเข้าไปแล้วครับโอ้โหหยุดที่หกแค่นั้นนะครับโจห้าวครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามขาเตี้ย
เปิด
เปิด
เอายกเจ้าโจห้าวมงมา
ติดไหมไม่ได้ครับลูกนี้หัวดีมากครับ
ยังอยู่นะครับ
โจห้าวครับ ดูได้หมดครับสำหรับโจห้าวครับวันนี้ครับ แปดครับ เสิร์ฟมาติดขาขวางามๆครับ ผ่ากลางไปครับยังเอาไม่อยู่ครับฝั่งโน้นครับ สำหรับฝั่งนี้ล็อกแล้วครับ
แปดต่อหกนะครับ
ต่อหกครับเสิร์ฟไปครับไล่ขา ขวาครับ
มงมาเรียบร้อย
เจ้าสมุยครับ อ่า ตอนนี้เสิร์ฟทีนึง โยมาเสิร์ฟอีกทีนึง
ประกันคนเดียวดิ
ได้เขาเข้าแล้วครับ
คนอื่นล่ะ
โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ออกไกลครับ
เอาเปิดหัว เอายกมาเจ้าโจห้าวมงยอดเจ้าปอนเปิดหลังเท้าเอายกวิ่ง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 เจ้าปอนมงไป โอ้โหมงออก
challenge ครับกรรมการครับ เอาละครับพักสักครู่ครับ เจ้าโจห้าวขอ challenge ครับ ขออนุญาตไป ทานน้ำแป๊บนึงนะครับผม ก็อยู่ที่แปด ต่อหกนะครับ เมื่อกี้ใครเสิร์ฟว่าปอนเสิร์ฟเหรอ ถ้าลงก็คือได้แต้มนะครับแต่ตอนนี้โจห้าวขอ challenge นะครับ
ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับช่วงนี้ก็ดึกแล้วนะครับ เราอยู่กันที่สนามเพชรเกษมหกสิบแปด เอาเสิร์ฟไปโจห้าวเปิดหัวสมุยยกเข้ามาโจห้าวมงมาเจ้าปอนเปิดวิ่งวิ่งวิ่งยกยกยกเอาวิ่งวิ่งรอบหนึ่งเอามงไปเรียบร้อย ตอนนี้สี่ทุ่มสิบนาทีนะครับ สิบต่อหกเอาเปิดหนึ่งเอายก โจห้าวมงมาข้างหลังเรียบร้อยถ้าคุณทายคุณทองพูนนะครับภาพชัดเจนครับผมขอบคุณมากครับ เอาหมงไม่เอาหมงไม่ข้ามเอาโห
สรุปแล้วโจเฮายอมนะครับไม่ challenge นะครับ สกอร์มาอยู่ที่สิบ ต่อหก หกต่อสิบครับ เจ็ด ต่อสิบครับ
เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าปอนปักเข้าให้เรียบร้อยเสียงแอดมินชัดเจนสุดยอดจริงๆครับขอบคุณมากครับคุณทองพูนนะครับทองพูน
ก็โจรับ
ปางแก้วนะครับปางแก้วนะครับเอาละครับทองพูนปางแก้วนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับ เอายกขึ้นมาเจ้าโจห้าวโมงมาโดนเกี่ยวเจ้าปอนเจ้าปอนเสียแล้วครับพรุ่งนี้นะครับเจอกันที่สนามประเวศช่วงเช้านะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงไหลไปนู่นนะครับกิ่งแก้ว นักตะกร้อกับสัญจรเตะแอดมินกับสัญจรไลฟ์สด ขอให้มีเตะตะกร้อแอดมินไปนะครับแต่ไปได้ไม่ทุกสนามนะครับ แต่ช่วงสามทุ่มแอดมินต้องไปทำงานนะครับไปรับงานอีก ตู้แฟชั่นนะครับช่วงทุ่มหนึ่งก็ต้องรีบกลับนะครับไปทำงานนะครับ สิบต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟไปสมุยเปิดหนึ่งเอายกเข้ามาเจ้าโจโมงมาข้างหลังเจ้าปอนเปิดหัว ยกเข้าไปเจ้าปอนยอดเรียบร้อย สิบเอ็ด เกมไม่เกมแมตช์พอยต์ครั้งที่หนึ่ง เจ้าโจโมงมาข้างหลัง โอ้โห เอาละครับเจ้าปอนโมงไปเรียบร้อยจบเกมนะครับ เจ้าปอนสวนเบญเอาชนะโจห้าวกับสมุยไปนะครับ เดี๋ยวข้อดูคู่ต่อไปนะครับมีแน่นอนนะครับอยู่กันยาวๆนะครับวันนี้คืนนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างข้าวหอมมะลิบังสุรินและ เจ้าบอลเซปักนะครับผู้ผลิตเสื้อกีฬาสวยๆบริษัท เพจในเพจ เพจเสื้อกีฬานะครับ พี เอ็ม เจ Sport นะครับฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ